งานกาชาดปีนี้ใกล้คุณ แค่คลิกช็อป ชม แชร์ สิบเอ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนุกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่ที่ไหนก็ Connectivity of Giving ให้ด้วยใจ ไร้พรมแดน สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ พบกันทุกที่ทุกเวลาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม คลิกสนุกสุขใจได้กุศลเที่ยวงานกาชาดออนไลน์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้วันอังคารที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับผมสืบพงษ์ยังประสิทธิ์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรายการไลฟ์สดเวลาเดิมเลย สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดิมนะครับในการส่งต่อข้อมูลต่างๆอยู่ในพื้นที่ไหนร่วมพูดคุยแจ้งข้อมูลเข้ามาได้นะครับเช่นเดียวกับเรื่องของการเป็นเครือข่ายในการสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับไปเจอเรื่องราวเหตุการณ์ที่ดูแล้วเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายอยากจะแจ้งเตือนก็ร่วมพิมพ์ส่งมาในไลฟ์สดได้นะครับหรือว่าถ้าอยากให้มีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบแก้ไขส่งต่อข้อมูลกันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหรือว่าช่องทาง inbox ทางเพจของร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็เป็นอีกหลากหลายช่องทางในการที่คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับในความสะดวกบางทีส่งมาในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็สามารถใช้มือถือไปเจออะไรก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วก็ส่งเข้ามาใน inbox นะครับทางเพจได้อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกแล้วก็ดูแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยใหม่นะครับในการที่จะเป็นเครือข่ายในการแจ้งเหตุ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ต้องเน้นย้ำนะครับเรื่องของการมีน้ำใจให้แก่กันในสังคม เช่นเดียวกับเรื่องของความสามัคคีอันนี้สำคัญเลยนะครับคนไทยด้วยกันมีความสามัคคีเพื่อ ประโยชน์แล้วก็ความเข้มแข็งที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับบางทีเองตอนนี้ก็อยู่แล้วไปเจอกันเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนเนี่ยใช่ไหมฮะเล็กๆน้อยๆอาจนำไปสู่เรื่องราวที่ไม่คาดคิดกันได้ถ้าเกิดเรามีน้ำใจให้แก่กันมีความสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันดูแลความปลอดภัยให้เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมเองก็น่าอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกเลยก็คือเริ่มต้นของเดือนธันวาคมอีกไม่กี่วันนะครับจะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของปวงชนชาวไทยก็คือวันที่ห้าธันวาคมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็จะขอเชิญชวนประชาชนนะครับในการเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นองค์ประธานจุดเทียนมหามงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ห้าธันวาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นองค์ประธานจุดเทียนมหามงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกับประชาชนทั่วประเทศ ในวันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ณ ท้องสนามหลวง นอกจากนี้ยังทรงพระราชทานเข็มกลัดเพื่อให้ประชาชนเป็นที่ระลึกในวันสำคัญปีนี้ด้วย เนี่ยนะครับก็ขอเชิญชวนเลยนะครับประชาชนในการเฝ้ารับเสด็จและร่วมจุดเทียนมหามงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกร่วมกันณท้องสนามหลวง ในขณะที่ ตามภูมิภาคต่างๆนะครับจะจัดขึ้นณสถานที่ที่ทางจังหวัดกำหนดอันนี้ก็ดูในเรื่องของข้อมูลรายละเอียดแต่ละจังหวัดเลยนะครับโดยประชาชนที่ร่วมเฝ้ารับเสด็จแต่งกายด้วยชุดสุภาพชุดผ้าไทยชุดท้องถิ่นชุดพื้นเมืองหรือว่าชุดประจำชาติ เนี่ยนะครับก็เป็นการแสดงออก แล้วก็ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับแสดงออกถึงความจงรักภักดี นอกจากวันที่ ห้า ธันวาคมแล้วนะครับในวันที่ สาม ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็จะมีพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมศาสนา สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีรวมใจภักดิ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนี่ยนะครับก็โดยพิธีดังกล่าวประกอบด้วยการบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช รวมไปถึงการเจริญพระพุทธมนต์และสวดถวายพระพรชัยมงคลห้าศาสนา ได้แก่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกข์ในวันพฤหัสนี้นะครับสามธันวาคมณพระลานพระราชวังดุสิตนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์รวมศาสนา สำหรับพระราชทานแก่ประชาชนที่มาร่วมพิธีด้วย นี่นะครับประชาชนที่ประชาชนที่มาร่วมพิธีแต่งกายด้วยชุดสุภาพหรือว่าชุดตามหลักศาสนา ในขณะที่ข้าราชการนะครับแต่งชุดเครื่องแบบปกติขาว นี่นะครับก็เป็นสองวันที่ ประชาชนคนไทยสามารถไปร่วมได้เลยนะครับเป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ก็เชิญชวนเลยนะครับ เอาละครับมาดูในเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างอย่างที่เราทราบกันดีถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเองก็แดดจัดท้องฟ้าโปร่งใสใช่ไหมครับแต่ในพื้นที่บริเวณภาคใต้เองตอนนี้ก็เดือดร้อนหนักๆนะครับจากผลกระทบที่ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมขังสูงในหลายพื้นที่ล่าสุดเราไปดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับมีการออกประกาศเตือนเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้มีผลกระทบจนถึงวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากลมมรสุมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังแรงแล้วก็มีเรื่องของหย่อนหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ก็จะส่งผลให้ภาคใต้ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากประชาชนในพื้นที่เสี่ยงต้องระวังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยช่วงระหว่างวันที่หนึ่งก็คือวันนี้ถึงวันที่สองธันวาคม ก็จะมีพื้นที่ที่ฝนตกหนักถึงหนักมากไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ จากนั้นในวันที่สามธันวาคมก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่งไม่ว่าจะเป็นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูล แล้วก็สำหรับชาวเรือเลยนะครับอันนี้ก็ต้องย้ำเตือนกันว่าถ้าเกิดเป็นเรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่สี่ธันวาคม เนี่ยนะครับก็ ย้ำเตือนกัน แล้วเราก็จะไปดู เรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในหลายๆพื้นที่ จากการที่มีฝนตกหนักนะครับอย่างพื้นที่แรกที่จังหวัดสงขลาเลย นี่นะฮะ ก็ตกจนท่วมเลยนะครับเป็นบริเวณถนนกาญจนวานิชจังหวัดสงขลาจากห้าแยกน้ำกระจายควนหินคอหง เนี่ยนะครับก็ช่วงเช้าเองก็ระดับน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรด้วยกันนี่นะฮะก็ได้รับผลกระทบกันแล้วนะครับทางภาคใต้ เช่นเดียวกับที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็มีน้ำท่วมผิวถนนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงไม่ว่าจะเป็นหน้าโรงเรียนพัทลุง นะครับแยกเอเชียไปทางไปตรังนะครับหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์หน้าโรงปูนวัดลำกะ ปั๊มน้ำมัน พี ที ลำกะนะครับผู้ใช้เส้นทางเองก็ต้องตรวจสอบเส้นทางด้วยนะครับในพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้ ว่า จะมีเรื่องของน้ำท่วมขังสูงหรือเปล่าถ้าสูงมากๆเนี่ยรถเล็กเนี่ยไปไม่ได้นะครับบางทีไปแล้วไปเสียแล้วก็จะเกิดความเดือดร้อนกันเช็คข้อมูลในพื้นที่กันด้วยนะครับ สำหรับประชาชนใน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักกัน เอาล่ะมาดูกันที่จุดเช็คอินใหม่ของคนกรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับช่วงนี้เองอย่างที่บอกในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ลมหนาวมาเบาๆแล้วนะฮะก็เหมาะแก่การออกไป เรื่องของการชื่นชมความสวยงามอย่างที่สวนป้อมมหากาฬนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินใหม่เลยโดยทางกรุงเทพมหานครมีการจัดทำทุ่งดอกไม้หลากสีสันภายในสวนป้อมมหากาฬก็จะมีการนำดอกไม้ที่สดใสเหมาะกับสภาพอากาศของกรุงเทพนะครับมีสิบชนิด ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ต้นไม่ว่าจะเป็นบานชื่นสร้อยไก่ดาวเรืองดาวเรืองฝรั่งเศสคอสมอสแพงพวยเลื้อยแพงพวยฝรั่งแวววิเชียรพิทูเนียแล้วก็กล้วยไม้หวายนะครับมาประดับเป็นลวดลายสวยงามแปลงโฉมเป็นสวนดอกไม้เต็มพื้นที่สี่ไร่สามร้อยตารางวาแล้วก็ทุ่งดอกไม้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับจะบานเป็นเวลาประมาณสี่สิบห้าวันหรือประมาณเดือนครึ่งก็จะไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวกรุงเทพก็ทุกท่านเองสามารถไปเที่ยวชมได้นะครับระหว่างตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามทุ่มของทุกวันสวนสาธารณะป้อมมหาการแล้วก็เช่นเดียวกับที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะครับก็เชิญชวนร่วมกิจกรรมแวะชิมอาหารอร่อยจับจ่ายสินค้าต่างๆรับฟังดนตรีและการแสดงเปิดหมวกมีรูปภาพสตรีทอาร์ตนะครับกิจกรรมพายเรือคายัก เนี่ยนะครับก็จะมีการจัดหาเรือคายักให้ประชาชนยืมฟรีมีเสื้อชูชีพแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างเนี่ยไปได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่มนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัด งานยนต์ป้อมมหาการยามสายันในวันดอกไม้บานแล้วก็ เที่ยวชมจับจ่ายซื้ออาซื้อของกันนะครับที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนี่นะฮะก็เป็น โครงการดีๆเป็นการจัดพื้นที่สวยงามนะครับจากทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ล่าสุดเองทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากที่เห็นในภาพนะครับก็มีการลงสำรวจเส้นทางพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อมมหาการเองมีการอารมณ์รับชมการละเล่น พื้นเมืองนะครับโบราณเลยลีลีข้าวสารแล้วก็มีการร่วมเดินที่ถนนถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศที่ แม่คนกรุงเทพเองก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับในการไปเที่ยวชมกันในช่วงหน้าหนาว ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับของคนไทยกัน ก็นำมาฝากกันนะครับ เอาล่ะมาต่อกันที่เรื่องเตือนภัยบนท้องถนนกันบ้างดีกว่าบางทีนะครับต่อให้เรา ขับขี่ไม่ประมาทนะครับมีการระมัดระวังอย่างเต็มที่แต่ถ้าเกิดไปเจอคนที่พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแหมบางทีก็ต้องปรับตัวให้ทันเลยนะครับฝากเตือนภัยกันด้วยเป็นเหตุการณ์ที่ทางนักร้องสาวนะครับลิเดียสารันรัตน์เนี่ยโพสต์คลิปซึ่งเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของพ่อตนเอง เป็นจังหวะที่รถคันหน้าเนี่ยถอยมาชนนะครับแต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเบรกให้เหรอ
ขณะรอไฟแดงพอถอยมาชนคู่กรณีกลับลงมา บอกนะครับว่า รถของคุณพ่อของนักร้องสาวเนี่ยต้องรับผิดชอบ หาว่าขับไปชนเขาเนี่ยเป็นไงครับก็ต้องลงไปเคลียร์กันขนาดนี้แต่ว่าปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมีรถเมล์เนี่ยจอดด้านข้างรถเมล์เองก็เป็นพยานยืนยันนะครับว่ารถคันหน้าถอยมาเองถอยมาชนเอง คนขับเองก็คันหน้าเองก็ดูแบบไม่ยอมนะครับจะเอาความรับผิดชอบจากคุณพ่อของนักร้องสาวให้ได้ สุดท้ายเลยก็มีเรื่องของการพูดถึงกล้องติดหน้ารถพอพูดเท่านั้นแหละ ขับออกไปเลยไม่สนใจนี่นะฮะ ก็เป็นพฤติกรรมที่แหมไปเจอแบบนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับซึ่งทางนักร้องสาวก็โพสต์ว่าไม่คิดว่าจะเจอกับคนแบบนี้จอดติดไฟแดงเฉยๆรถไหลมาชนลงมาจากรถบอกรถเสียหาย ต้องการให้ทางเรารับผิดชอบข่มขู่เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าอ่าข่มขู่พักใหญ่โชคดีที่พี่คนขับรถเมล์เห็นเหตุการณ์เลยจอดช่วยเป็นพยาน นี่นะฮะขับดีๆจอดดีๆอาจจะไปเจอคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ก็ได้ระวังกันด้วยนะครับ เอาละมาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมการขับขี่เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องเตือนภัยเลยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่สมาชิก Facebook ท่านหนึ่งเนี่ยเผยแพร่เรื่องราวบนท้องถนนใจกลางกรุงเทพมหานคร ไปเจอเอารถกระบะเนี่ยนะครับจากที่เห็นในภาพเลยขับปาดหน้าแล้วก็มาเฉี่ยวชน ผู้โพสต์นะครับก็พยายามที่จะขับตามบีบแตรสุดท้ายมีการเอาปืนชูออกมาข่มขู่นอกกระจก แหมหัวร้อนเหลือเกินนะครับซึ่งผู้โพสต์บอกว่าไม่คิดว่าจะเจอกับตนเอง แล้วก็มีการระบุรุ่นรถทะเบียนด้วยนะครับ เล่าเหตุการณ์บอกว่าขับรถปาดคันนู้นคันนี้ไปทั่วสุดช้าสุดท้ายมาปาดเราแล้วก็ ชนเข้าด้านหน้าซ้ายบีบแตรขับรถตามก็ชูออกมานอกกระจก โตมายังไงกันเนี่ยนะครับผู้โพสต์ด่าเลยนะฮะแล้วก็ มีการเรื่องของพูดถึงว่าถ้าเกิด ตำรวจไปจับแล้วเนี่ยจะไหว้สวยโรยกระเช้าไม่เอานะแล้วก็เจอกันนี่นะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์กันเยอะทีเดียวแล้วก็ฝากไปถึงตำรวจนะครับในการทำงานจับให้ได้หน่อย นะฮะถ้าเกิดไปทำกับคนอื่นอีกจะยังไงหลักฐานก็น่าจะชัดแหละครับ รุ่นรถทะเบียนรถน่าจะเห็นชัดเจนยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับบางทีไปเจอเอาแบบนี้ก็โอ้โหรับไม่ได้เลยแล้วเห็นว่าไปปาดเขาด้วย ก็ต้องมาเคลียร์กันหน่อยความเสียหายนะฮะ มาต่อกันที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรไปดู สถานการณ์ในทั่วโลกกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้ตัวเลขทั่วโลกเนี่ย หกสิบสามจุดห้า ล้านราย ติดเชื้อสะสม หกสิบสามจุดห้า ล้านรายนะครับในขณะที่เสียชีวิตก็ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น กว่ารายด้วยกัน โดยอเมริกาเนี่ยยังเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อินเดียอันดับสองแต่ที่น่ากลัวเลยก็คือประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศพม่าเนี่ย ตอนนี้ติดเชื้อเกือบ หนึ่งแสน รายแล้วนะครับทะลุ เก้าหมื่น รายแล้วโดยวันเดียวล่าสุดก็เพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย กว่ารายด้วยกัน เนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่ติดชายแดนประเทศไทยแล้วก็มีช่องทางธรรมชาติให้ คนลักลอบเข้ามาในประเทศไทยได้ง่ายหลายจุดเลยนะครับแล้วก็เราอย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อวานเองก็มีข่าวเรื่องของกรณีคนข้ามฝั่งมาแล้วก็ไปตรวจพบเจอเชื้อด้วยวันสองวันที่ผ่านมา นี่นะฮะแล้วก็สถานการณ์ในเมียนมาก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับวันนี้มาดูกันหน่อย พบผู้ป่วยรายใหม่นะครับสิบรายด้วยกัน เป็นคนไทยสามรายสัญชาติอเมริกันหนึ่งรายแล้วก็รัสเซียสี่รายปากีสถานสองรายเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับจากอเมริกาซูดานรัสเซียแล้วก็ปากีสถาน เข้าพักสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้หรือว่า state quarantine เนี่ยฮะ ก็ตัวเลขยังค่อนข้างสูงแล้วก็ ยังน่าเป็นห่วงนะครับยังไงก็ช่วยกันใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด ป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะครับถือว่าช่วยช่วยกัน มาดูกันที่ เรื่องราวรับแจ้งประสานเหตุผ่านทางร่วมด้วยช่วยกันกันบ้างกลางดึกเมื่อคืนนะครับมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ เกิดขึ้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็มีรถน้ำ จากหลายหน่วยงานเนี่ยเข้าไปช่วยกันดับเลยนะครับ ก็เกิดที่เหตุเพลิงไหม้ศาลาการเปลี่ยนวัดสามตุ่มหมู่ที่สี่ตำบลสามตุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องใช้เวลาควบคุมเพลิงหนึ่งชั่วโมง นี่ครับโชคดีว่าไม่มีผู้บาดเจ็บและก็ไม่มีผู้เสียชีวิตสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็ต้องขอบคุณรถน้ำหลายๆหน่วยงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองเสนาเทศบาลตำบลบางนมโคสามกอหัวเวียงเจ้าเจ็ดบางไทรบางซ้ายอบตมารวิชัยนะครับรางจระเข้ เนี่ยนะครับเกิดขึ้นแล้วก็โอ้โหไฟลุกน่ากลัวทีเดียวก็ย้ำเตือนกันนะครับ ในเรื่องของไฟไหม้เช่นเดียวกับอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับอันนี้เกิดขึ้น ช่วงเช้ามืดวันนี้เช่นเดียวกัน เพลิงไหม้นะครับเป็นร้านขายของชำลักษณะคือเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นต้นเพลิงเกิดที่ชั้นหนึ่ง แต่ว่าควบคุม กว่าจะควบคุมได้เนี่ยเสียหายทั้งหมดสามชั้นแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสองคันนะครับเกิดขึ้นที่ซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบ พื้นที่เสียหายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรคาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ตู้แช่ แต่โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ก็เป็นสองเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับที่ฝาก คุณผู้ชมเองย้ำเตือนเป็นอุทาหรณ์กันนะครับในการตรวจสอบดูแลอุปกรณ์ถ้าเกิดเสื่อมขึ้นมาเนี่ยก็เปลี่ยนซะ ป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ เหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ มาต่อกันที่อุบัติเหตุช่วงเช้าวันนี้ตอนประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับที่บริเวณเชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกพัฒนาการศรีนครินทร์ เป็นรถบัสรับส่งนักเรียนนะครับไปชนกับคานสะพานกั้นระดับความสูง ไปชนแล้วมีผู้บาดเจ็บเป็นนักเรียนนะครับเก้าคนด้วยกันทางอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล เกิดเหตุตอนประมาณเจ็ดโมงกว่าจะเคลียร์พื้นที่ให้เปิดการจราจรได้ก็เกือบเกือบแปดโมงครึ่งเลยนะครับ ถึงจะเคลื่อนย้ายรถพ้นการกีดขวางการจราจร เนี่ยนะฮะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดก็แน่นอนละครับว่าส่งผลต่อการจราจรในพื้นที่ ติดขัดกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับแถวพัฒนาการ เอาเรามาดูเรื่องการแจ้งเหตุร้านค้าลุกล้ำทางสาธารณะนะครับอันนี้มีการแจ้งเข้ามาแล้วก็ทางร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ จุดที่ร้านค้าลุกล้ำทางสาธารณะเนี่ยอยู่บริเวณซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งแยกห้าหน้าสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคเขตหลักสี่ เนี่ยนะครับจุดที่ล้ำเนี่ยล้ำเข้ามาในถนนกว่าสองเมตรด้วยกันถ้าเกิดดูตามแนวท่อตามแนวทางระบายน้ำหรือว่าเสาไฟเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าสร้างออกมาได้ยังไงขนาดนี้นะครับ ซึ่งมีการประสานไปยังหัวหน้าฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตหลักสี่ ทางเทศกิจเองก็ยืนยันนะครับบอกว่าเคยรับแจ้งแล้วก็รื้อถอนไปแล้ว จากนี้จะส่งเจ้าที่เข้ามาตรวจสอบอีกรอบ รื้อถอนไปแล้วแต่เสาดูเก่าจังเคยรื้อหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะต้องฝากถึงหน่วยงานด้วยนะครับ ใครขับขี่ผ่านไปจริงๆถ้าเกิดมองยังไงก็รู้นะว่าล้ำ หน่วยงานเองก็ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับเพราะว่าพอมันล้ำเข้ามาในถนนเนี่ย รถสัญจรแถวนั้นมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ กีดขวางการจราจรนะครับยังไงฝากด้วย มากันที่การช่วยเหลือ กันบ้างนะครับอันนี้ลูกแมวก็โซนิกแล้วไปติดอยู่ในซุ้มล้อรถ เนี่ยนะครับจอดอยู่ที่ลานจอดรถภายในซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด ก็ขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับ เนี่ยนะฮะก็มีการประสานไปยังอาสาร่วมด้วยอโศกศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่ไปให้การช่วยเหลือก็พบลูกแมวสามตัวสีดำสองตัวแล้วก็สีเทาหนึ่งตัวเข้าไปติดอยู่ในซุ้มล้อรถก็มีการใช้ไม้คล้องจับช่วยเหลือแมวออกมาได้อย่างปลอดภัยเจ้าของรถเนี่ยใจดีเลยนะครับยินดีรับเลี้ยงลูกแมวชั่วคราว สามตัวแล้วก็ ถ้าเกิดมีผู้ใจบุญมาขอรับเนี่ยก็จะยินดีมอบให้ไปดูแลกันต่อเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแมวเด็กที่อาจจะปล่อยไว้แล้วมีความเสี่ยงอันตรายก็รับเลี้ยงดูไว้ก็ต้องชื่นชมนะครับ น่ารักทีเดียว เอาละครับดูจากเวลาพักสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกรณีนะครับประชาชนแจ้งคุณพ่อมีอาการหลงลืมหายออกจากบ้านจะเป็นอย่างไรนะครับกลับมาช่วงหน้า
งานกาชาดปีนี้ใกล้คุณ แค่คลิกช็อป ชม แชร์ สิบเอ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนุกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่ที่ไหนก็ Connectivity of Giving ให้ด้วยใจ ไร้พรมแดน สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ พบกันทุกที่ทุกเวลาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม คลิกสนุกสุขใจ ได้กุศล เที่ยวงานกาชาดออนไลน์ งานกาชาดปีนี้ใกล้คุณ แค่คลิกช็อป ชม แชร์ สิบเอ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนุกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่ที่ไหนก็ Connectivity of Giving ให้ด้วยใจ ไร้พรมแดน สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ พบกันทุกที่ทุกเวลาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม คลิกสนุกสุขใจ ได้กุศล เที่ยวงานกาชาดออนไลน์
Inbox Facebook Fanpage ร่วมด้วยช่วยกัน อีกหนึ่งช่องทางการรับแจ้ง ประสานเหตุ ขอความช่วยเหลือ แจ้งเตือนจุดเสี่ยงจุดอันตราย สะดวก รวดเร็ว บรรเทาทุกความเดือดร้อน และยังสามารถร่วมเป็นเครือข่ายแจ้งเหตุไปกับเรา เพราะเหตุการณ์บางอย่างอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันตั้งตัว ยางแตก แบตเตอรี่หมด งูเข้าบ้าน กุญแจตกท่อ เปิดประตูรถไม่ได้ และอีกหลากหลายความเดือดร้อน ทั้งหมดนี้ให้ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยดูแลคุณ โทรสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทุกความเดือดร้อนจะประสานต่อไปยังอาสาที่อยู่ใกล้เคียง ตามฐานปฏิบัติการทั่วกรุงเทพและปริมณฑล สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ทันที รวมถึงประสานต่อไปยังหน่วยงานรับผิดชอบ เข้าตรวจสอบแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือทุกความเดือดร้อน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
กลับมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกรณีทางประชาชนนะครับแจ้งคุณพ่อมีอาการหลงลืมหายออกจากบ้านเราไปดูข้อมูลกันก่อนดีกว่านะครับชื่อว่าคุณวราพรธรรมทิสารบอกว่าคุณพ่อชื่อนายสมโพธรรมทิสารนะครับอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วชื่อเล่นว่าตาโกะนะครับมีอาการหลงลืมโรคประจำตัวเป็นเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูง ลักษณะรูปพรรณสันฐานก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผิวขาวผมบางสวมเสื้อยืดสีเขียวนะครับกางเกงขายาวสีเทาถือไม้เท้าด้วยหายออกจากบ้านไปจากที่ซอยนนทบุรีสี่สิบสองตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อเวลา สิบโมงนะครับคุณพ่อเองก็คาดว่าจะขึ้นรถเมล์สายหกสิบเก้าป้ายตรงข้ามหน้ากองสลากสนามบินน้ำแล้วก็หายตัวไปแล้วก็มีการไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีด้วยนะครับเห็นว่าล่าสุดเองทางทีมงานได้มีการติดต่อประสานกลับไปเนี่ยบอกว่าทางคุณวราพรเนี่ยเจอคุณพ่อแล้วนะครับ ก็มีการสอบถามข้อมูลกับคุณพ่อหรือว่าตาโกะนี่แหละอายุเจ็ดสิบสามปีบอกว่าไปไหนมาก็บอกว่าไปเล่นน้ำ เนี่ยนะครับก็เลยกำลังสอบถามกันอยู่ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับสอบถามข้อมูลกันอยู่แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมีการแจ้งเข้ามาที่ร่วมด้วยช่วยกันบ่อยครั้งมากในเรื่องของอ่าเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุเองหรือว่าคนที่มีอาการป่วยแล้วหายออกจากบ้าน ย้ำเตือนกันเลยนะครับถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีบุตรหลาน ถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่เรานะครับเป็นปู่ย่าตายายเราเนี่ยเป็นไปได้อันดับแรกก็คือการทำเรื่องของช่องทางเบอร์ติดต่อใส่ไปในกระเป๋าเสื้อหรือว่าทำเป็นเคลือบบัตรไว้ให้หน่อยนะครับบางทีท่านเองอาจจะหลงลืมเดินออกจากบ้านไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับนอกจากบางทีถ้าเกิดเราทำอะไรอยู่แล้วคลาดกันนิดเดียวเนี่ยไม่กี่นาที ถ้าเกิดมีข้อมูลนี้ในเสื้อในบัตรหรือว่าในอุปกรณ์กระเป๋าตังค์ต่างๆเนี่ยอย่างน้อยติดให้ท่านไว้เป็นประจำนะครับอันนี้ก็ช่วยได้ เช่นเดียวกับเรื่องของผู้ป่วยนะครับถ้าเกิดมีอาการ ป่วยแล้วก็สื่อสารไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะครับในการช่วยกันดูแล และถ้าเกิดเกิดเหตุขึ้นจริงๆก็โทรมาได้ที่สายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นสื่อกลางในการที่จะประสานไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ประสานหน่วยงานที่ในพื้นที่เองเอมีเรื่องของข้อมูลต่างๆในพื้นที่อย่างไรอันนี้ก็ฝากกันเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ทางร่วมด้วยช่วยกันเองได้รับแจ้งเป็นประจำบ่อยครั้งมาก นะครับบางทีคนที่หลงลืมแล้วก็ดูแลตนเองไม่ได้หายออกจากบ้านเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับออกไปผจญภัยข้างนอกเนี่ยเขาดูแลตนเองไม่ได้ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างเหตุการณ์ของคุณวราพรเนี่ย ก็ถือว่าแสดงความยินดีในการเจอคุณพ่อด้วยนะครับถือว่าดีใจในการที่ คุณพ่อเองก็เจ็ดสิบสามแล้วก็มีอาการหลงลืมด้วยมีโรคประจำตัวด้วยนะครับก็ถือว่าโชคดีกันไปแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เอาละครับดูมาทิ้งท้ายกันนิดหนึ่ง เกี่ยวกับวันที่ห้าธันวาคมนะครับอันนี้ต้องย้ำกันเลยในการขอเชิญชวนประชาชนไปเฝ้ารับเสด็จเลยนะครับ เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นองค์ประธานจุดเทียนมหามงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันที่ห้าธันวาคม เราทุกคนนะครับทราบกันดีว่าเป็นวันสำคัญเพราะเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วก็ยังเป็นวันชาติรวมไปถึงเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วย แล้วก็ปีนี้พิเศษนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นองค์ประธานจุดเทียนมหามงคล นี่นะครับก็เชิญชวนไปพร้อมกันนะครับณท้องสนามหลวงจะมีการจุดร่วมกันนะครับทั่วประเทศ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที แต่งกายด้วยชุดสุภาพชุดผ้าไทยชุดท้องถิ่นชุดพื้นเมืองแล้วก็ชุดประจำชาติเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่ผมบอกนะครับเราคนไทยเองก็ถือว่าเป็น คนไทยที่ต้องมีความสามัคคีกันมีน้ำใจให้แก่กันนะครับแล้วก็ต้อง ร่วมแสดงถึงความจงรักภักดีพร้อมกันด้วยทิ้งท้ายไว้กับรายการในวันนี้นะครับดูจากเวลาแล้วผมสืบพงษ์ยังประสิทธิ์ต้องลาไปก่อน กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบหกนาฬิกานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ